ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Warrior กันด้วยสำหรับวันนี้ครับเป็นวันที่เราหลายคนนั้นรอคอยมากกับผู้เล่นยุคเก่านะครับที่เล่นมาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดนะครับผมกับตัวละครอย่างมินาโตะนะครับร่างโฮคางิสีฟ้านะครับผมที่เป็นสาย skill ร่างคนที่ยังไม่ได้เป็น reanimation สัมภเวสีนะครับผมก็เรียกได้ว่า re-kit จากปีที่ หนึ่ง แล้วหายไปยาวๆถึง สี่ ปีนะครับตัวของมินาโตะในวันนี้ก็ได้ทำการ re-kit เจ็ด ดาวชุดที่ หนึ่ง ของตัวละครตนเองสักที มาพร้อมกับในส่วนของตัว skill ห้า ดาว Limit Break ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีด้วยว่าตัวของมินาโตะตอนแรกเราคาดการณ์ไว้ว่าตัวของตัวนี้จะลงในส่วนของตัว Ninja Story แล้วก็เป็นในส่วนของตัวคุชินะกับมินาโตะสีแดง re-kit กันตามปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าตัวเกมเอามินาโตะร่างคนครับมาคู่กับตัวคุชินะและ re-kit เป็นในส่วนของตัว เจ็ด ดาว ในส่วนของตัวเทศกาลฉลองของตัวอนิเมะ ยี่สิบ ปีนารูโตะนะครับผมเรียกได้ว่าตัวของลูกมาแล้วพ่อกับแม่ก็ตามมาหาด้วยเต็มๆนะครับผมก็ skill และความสามารถของมินาโตะตัวสีฟ้าตัวนี้ใน re-kit เจ็ด ดาวชุดที่ หนึ่ง จะเป็นยังไง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่ ulti กับตัวของลาเซงกันสกาเรตนะครับผมเป็นการที่คุชินะกับมินาโตะนะครับร่วมกันทำกระสุนกงจักรด้วยกันนะครับผมหลังจากนั้นมินาโตะใช้คาถาสายฟ้าเหินพุ่งไปในรัศมีด้านหน้า และใช้งานกระสุนกงจักรนะครับสร้างความเสียหายรัศมีวงกว้าง ซึ่งขอบเขตของ damage เนี่ยกว้างมากจริงๆนะครับผมสามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้หากคุณใช้ ulti ในการกันบ้าน ติดสถานะมึนงงกับ slow ระดับ large เปลี่ยนจากการตีปกติของการตีกายภาพกลายเป็นสามารถติดสถานะนะครับผมลด evasion rate ของตัวละครที่โดนได้เอฟเฟกระดับ large นะครับผมเพิ่ม buff เอ ที เค และ Critical Hit Rate ระดับ large เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย normal Range Release Annihilation Manipulate และ Impact ระดับ large ลด cooldown skill ของตัวละครมินาโตะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเวล แปด ผลเอฟเฟกระดับ large จะกลายเป็น heal เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย อี เอ็กซ์ Range Release Annihilation Manipulate และ Impact ระดับ Medium เมื่อคุณอัพ ulti มินาโตะเป็นเวล สิบห้า ผลต้านธาตุ อี เอ็กซ์ จาก Medium จะกลายเป็น large และเปลี่ยนจากการลด cooldown skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นทำให้ cooldown มินาโตะของนั้นหายไปนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัว อี เอ็กซ์ Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกจแดงเต็มและทำการกดใช้งานจะสามารถติดสถานะมึนงงกับ slow ทะลุอมตะและการสถานะได้นานตามเลเวล ulti นะครับผม ulti ของมินาโตะจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ขณะกดใช้งานตอนที่เกจแดงเต็ม และลด cooldown skill ulti ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในครั้งถัดไป หากมินาโตะมี cooldown หกสิบ วินาที ตอนที่กดใช้งานตอนเกจแดงเต็ม cooldown จะเหลือแค่ สามสิบ วิเท่านั้นครับ ต่อกันด้วยตัวของ skill Limit Break ครับ กับ skill signature คาถาสายฟ้าเหินครับเรียกได้ว่าไปร่างไหนก็ต้องมี skill นี้เป็น skill ประจำตัวของมินาโตะทุกร่างเลยนะครับ กับตัวของ Flying Raijin Rasen Paren อิชิชิกิแบบดุดันไม่เกรงใจใคร skill นี้สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้หากคุณใช้ skill ในการกันบ้านนะครับผมติดสถานะมึนงงระดับ medium ติด slow ระดับ large ลด อี วี เอ ตัวละครที่โดนได้ระดับ large นะครับผมลดต้านธาตุสาย Range สีแดง Release สีเขียว Impact สีเหลือง ระดับ medium ตัด buff ตัวละครที่โดนทำการ Recover ซี พี ได้รับ buff อมตะขณะกดใช้งาน ได้รับ buff กันสถานะ ทำการลด cooldown skill ตัวละครลง หนึ่ง วินาทีครับ แล้วก็เพิ่ม อี วี เอ ระดับ Large ได้รับ buff วิ่งไวทั้งทีมระดับ medium แสดงตำแหน่งกับดักรอบๆรัศมี damage ของตัว skill ที่เราพุ่งไปครับ ทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะ slow และมึนงง skill นี้จะแรงเป็น สอง เท่าขณะคุณกดใช้งานแล้วมี buff Evasion Rate อยู่กับตัวละคร เมื่อคุณอัพเป็นเวลแปดผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge Medium กลายเป็น Large และ Small กลายเป็น Medium ครับ เพิ่มเวลาการสถานะของตัวละครเพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวน ซี พี ที่ทำการ Recover และ damage ที่ตัวละครได้รับจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนของตัวผล Limit Break เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกหนึ่ง cooldown จาก แปด จะเหลือ ห้า วินาที ลดอมตะ สาม วิ สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเหลืองบวก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสอง ลดการสถานะตัวละครลง สิบ วินาที สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเหลืองจาก สิบ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสาม สามารถลดอมตะตัวละครจาก สาม วิจะกลายเป็น สี่ วิ ลดการสถานะจาก สิบ วิจะกลายเป็น ยี่สิบ วิ และเปลี่ยนจากตัวของ Evasion Rate ระดับ Huge ในเลเวลแปดกลายเป็น Evasion Rate ระดับ Huge Plus นั่นเองครับ skill สุดท้าย skill สี่ดาวคาถาอัญเชิญกามะบุนตะนะครับผมเป็นการอัญเชิญกบบุนตะออกมานะครับผมแล้วก็ทำการปลดกับดักในรอบๆรัศมี damage ของตัว skill เรียกได้ว่าแอนิเมชันค่อนข้างสวยงามนะครับผมสามารถสร้างความเสียหายทะลุธาตุได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้หากคุณใช้ skill นี้ในการกันบ้านนะครับผมติดสถานะช็อตและ slow ระดับ medium ลด เอ ที เค และ Defense ระดับ medium ลดอมตะตัวละครลง สาม วิ ตัด buff ตัวละครที่โดนนะครับเพิ่ม เอ ที เค ระดับ Large เพิ่ม Critical ระดับ medium ทำการ Recover เอช พี มีผลทั้งทีมนะครับผมได้รับ buff อมตะ ทวีคูณ damage กับตัวละครที่โดนหากตัวละครที่โดนนั้นติดสถานะมึนงงกับ slow อยู่ skill นี้จะแรงขึ้นเป็น สอง เท่าหากคุณมี buff Evasion Rate ขณะกดใช้งาน เมื่อคุณอัพเป็นเวลแปดผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge Medium กลายเป็น Large และทำการ Recover เอช พี มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของมินาโตะสายสีฟ้าสาย skill นะครับผมที่เรารอคอยกันมาถึง สี่ ปีนะครับที่ตัวของมินาโตะเนี่ยก็ได้ re-kit เจ็ดดาวสักทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็น re-kit แซมด้วยนะครับไม่ใช่ตัวของ story ซึ่งก็ได้มี Limit Break แล้วก็ skill สี่ดาวครบนะครับผมพร้อมกับ ulti เจ็ดดาว ซึ่งต้องบอกว่าตัวของ ulti ค่อนข้างดีมากนะครับผมความน่าสนใจมันอยู่ที่ ulti นี่นะครับผม ulti ตัวนี้เป็นการใช้คาถาสายฟ้าเหินนะครับพุ่งไปในด้านหน้านะครับผมที่เราเคยคุยกันไว้ว่ามันจะต้องมีตัวละครสักตัวหนึ่งในเกมครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวของอาจจะเป็นอิชิกิที่จะมาในอนาคต หรือว่าตัวของซาสึเกะนะครับในการใช้ตัวของเนสังสาระใช่ไหมเอ่ยว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันสามารถกดใช้งาน ulti แล้วใช้ คาถาข้ามมิติเนี่ยพุ่งไปบ้านในแบบไปโผล่กลางบ้านเลยแล้ว ulti ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งคำตอบมันอยู่ที่ตัวของมินาโตะตัวนี้เพราะมินาโตะเป็นตัวแรกของเกมที่ ulti นะครับผมถ้าเกิดเทียบเป็นตัวอื่นเนี่ยมันยังพุ่งอยู่ใช่ป่ะมันยังเดินอยู่ครับผมแล้วมันก็ยังมีการแบบเข้าบ้านเพื่อทำให้ตัวบ้านในมันมีการใช้งาน skill อะไรต่างๆนานาแต่ของมินาโตะเนี่ยคือมันพุ่งปุ๊บมัน warp ไปโผล่กลางบ้านเลยครับผมแบบไปโผล่หน้าศัตรูเลยนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ไกลมากหรอกแต่มันก็คือโผล่หน้าศัตรูเลยแต่ก็เท่าที่ไปดูมาจากการ test ของทางต่างชาตินะครับผมมินาโตะตัวนี้นะครับผมมันยังไม่สามารถที่จะจัดการศัตรูบ้านในได้ก่อน buff ทำงานนะก็คือบ้านในยังสามารถกด buff อมตะหรือว่า buff หลบหลีกได้ตามปกตินะครับผม ulti มินาโตะตัวนี้มันมีข้อเสียเหมือนกับแบริออนนะครับก็คือต้องเรียกว่าเป็น ulti แบริออนเวอร์ชันสองเลยนะครับผมแบริออนเนี่ยเป็นการทำ damage ทั้ง map ใช่ไหมครับผมแต่ของมินาโตะเนี่ยเป็นการพุ่งเข้าบ้านแทนนะครับผมแต่ความสามารถเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับไม่มีอมตะนะครับผม ulti มินาโตะเนี่ยเรียกได้ว่าเสี่ยงขอขออภัยนะครับเสี่ยงบาทามากนะครับผมคือมันเสี่ยงที่จะโดนกระทืบตายมากๆแต่กลับกันครับมันเอามาให้เล่นคู่กับ Limit Break Limit Break ของมินาโตะเนี่ยมันบังคับว่าต้องบวกสามถ้าเกิดคุณอยากเล่นร่างนี้จริงๆมันบังคับว่าต้องบวกสามเพราะบวกสามของมินาโตะตัวนี้จะได้ตัวของ Evasion Rate ระดับ Heal Plus นะครับผมในเลเวลแปดเนี่ยมันจะเป็นระดับ Heal นะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกันกับตัวของรุ่นเจ็ดหรือว่าแบริออนนั่นแหละก็คือถ้าเกิด up skill Limit Break เป็นเลเวลแปดเนี่ยมันจะเป็นระดับ Heal ต้องเป็นบวกสามนะครับถึงจะเป็น Heal Plus ซึ่งมินาโตะเนี่ยมันได้แค่ตนเองนะครับผมก็ตัวของ ulti นะครับพุ่งเข้าบ้านไปเนี่ยจะเป็นการติดมึนงงกับ slow นะครับผมถ้าเกิดเกรดแดงเต็มนั่นแหละคือเล่นแบบแบริออนเลยถ้าแบริออนพุ่งเข้าบ้านแล้วไม่สามารถฆ่าบ้านในตายเนี่ยแต่มันอย่างน้อยติดสถานะมึนงงกับ slow ครับจากการเก็บเกรดแดงเต็มและมันก็จะเป็นแบบเดียวกันทีนี้มินาโตะมัน cooldown เก้าวิเหมือนกันกับแบริออนอีกนะครับผมมันเล่นในส่วนตัว skill Limit Break เป็นหลักในการที่จะใช้ Limit Break นะครับผมลด Evasion Rate ของตัวละครบ้านในถ้าเกิดบ้านในมันติดมึนงงเนี่ยเราสามารถใช้ตัวของ Limit Break ลด อี วี เอ ได้แต่ว่าตัวของมินาโตะนะครับไม่สามารถทำแบบตัวของนารูโตะร่างฉลอง ยี่สิบ ปีได้นารูโตะเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษที่ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่จะมีอมตะหรือ Evasion Rate สูงแค่ไหนเนี่ยก็ยังสามารถลดหลบหลีกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไปเลยนะครับผมแต่ของมินาโตะเนี่ยมัน buff สูงกว่าแต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานมันยังเป็นแบบปกติก็คือถ้าเกิดเจออมตะหรือหลบหลีกที่สูงเกินไปนะครับผมมันไม่สามารถที่จะลดหรือว่าลบออกไปได้นะครับผมนั่นคือตัวของมินาโตะในปัจจุบันนี้ที่มาในตู้นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถสู้ได้แค่กับตัวของ Evasion Rate แบบธรรมดาที่เป็นแบบพิวนะครับผมถ้าเกิดเป็นระดับพิวทุกตัวในเกมเนี่ยมินาโตะสู้ได้หมดครับผมจะเจอ Evasion Rate ของตัวซากุระแม่บ้านในนะครับผมเจอตัวของบาริออนรุ่นเจ็ดแบบบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยสู้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวของ ulti น้องรินนะครับเวลสิบห้าตัวของบาริออน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นเจ็ด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเจอตัวของแบบว่าอาจจะเป็น รุ่นเจ็ดบวกสามนะครับผมก็ตัวของมินาโตะไม่สามารถลบออกได้ ulti เวลสิบห้าของตัวเจ็ดดาวอย่างเช่น ตัว คาวากิซาสึเกะอะไรพวกเนี้ยลบไม่ได้นะครับผมคือเรียกได้ว่าโตเป็นตัวละครพิเศษคือตัว bug ไปเลยนะครับผมเพราะมันสามารถลดหลบหลีกได้ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขใดก็ตามนะครับผมคือไม่มีเงื่อนไขเลย จะเจออมตะการสถานะลดได้หมดนะครับผมแต่ของมินาโตะเนี่ยเจอการสถานะนะครับผมก็ยังลดไม่ได้นะครับผมแล้วก็เจออมตะหรือว่าเจออะไรก็ตามก็ไม่สามารถลดได้นะครับผมคือคุณมันเป็นสถานะแบบปกติ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ชัวร์เรื่องการเจอกับการสถานะนะแต่ว่าเท่าที่ดูมาแล้วจากการ test ใช้งานจริงนะครับผมถ้าเกิดเจอโยชันเลดโดยปกติทั่วไปที่มีอมตะ หรือว่ามีหลบหลีกเยอะเนี่ยครับผมมันก็ไม่สามารถลดได้แบบนารูโตะนะครับผมอันนี้ไป test จากทางต่างชาติเขา test ให้ใช้งานดูมาแล้วนะครับผม ส่วนตัวของ skill สี่ดาวเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่า skill กบมันดี มันเรียกลงมาปุ๊บทำ damage วงกว้างศัตรูโดยรอบเนี่ยจะโดนถีบกระเด็นออกไปนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ Follo-Up Skill เป็นตัวของอิทาจิแสงอุษาเนี่ยแล้วดูดกลับขึ้นมานะครับผมดูดกลับมารวมกัน แล้วเราก็กด skill นี้อีกรอบหนึ่งครับผมอย่าลืมว่า ulti ว่าสิบห้าไม่มี cooldown skill นะครับผมคุณก็กด skill กบก่อนหนึ่งรอบนะครับผมมันกระเด็นออกไป เราใช้อิทาจินะครับผมร่างแสงอุษาเป็น follow ใช่ไหมแล้วมันก็จะดูดศัตรูมารวมกันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการกด skill กบอีกครั้งหนึ่งวน skill สี่ดาวอยู่อย่างนี้เลยครับผมไม่จำกัดบ้านไหนก็ตายได้เหมือนกันนะครับผมเพราะ skill สี่ดาวก็ลดอมตะได้ แล้วก็เอาบวกกับตัวของ skill Limit Break วน combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเรียกได้ว่าไม่มีจบมีสิ้น แล้วก็ ulti ยังไงก็ได้ แต่แค่ต้องติดตรงที่ว่า ulti คุณอาจจะต้อง save ชีวิตนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ulti ของตัวมินาโตะมันไม่มีอมตะนะครับแล้วก็ไม่มีต้าน knockback ไม่มีหลบหลีกไม่มีอะไรให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือคุณก็ต้องรู้จัก ประคองชีวิตตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะสำหรับมินาโตะตัวนี้ ถ้าในเรื่องของภาพรวมนะ มินาโตะนะครับมันขาดอย่างเดียวคืออมตะ ถ้ามินาโตะมีอมตะที่ ulti นะครับมินาโตะจะเป็นหนึ่งในตัวละครบุกบ้าน meta แบบระยะยาวได้เลย แต่ถ้าเกิดให้ผมมองในมุมตรงนี้นะครับ เอาแค่บวกสามนะย้ำว่า limit break บวกสามมินาโตะอยู่ในระดับเดียวกันได้กับตัวของคาวากิก็คือสามารถสู้ได้ แต่ว่าก็ไม่ถึงเทียบเคียง เพราะว่าคาวากิมันยังมีการ ulti ทะลุอมตะได้ใช่ไหมการเจอบ้านในของคาวากิจะง่ายกว่า ต่อให้มี limit break บวกสามก็สู้ได้ แต่ของมินาโตะเนี่ยมันก็พูดยากนะครับในหลายกรณีคือจะว่าไงดีล่ะ limit break จะกดได้บ่อยหรือไม่นะครับ จะเจอตัวของ skill โตะฉลอง ยี่สิบ ปีไหมอะไรยังไง คือค่อนข้างจะเสียเปรียบหลายเรื่องนะครับผม เพราะคาวากิมันมีทั้ง ulti แล้วก็ limit break ช่วยเสริม แต่มินาโตะเนี่ยมันมีทั้ง ulti ใช่ไหมแล้วก็มีตัวของ limit ที่ไม่รู้ว่า ยังไงเหมือนกัน คือมินาโตะตัวเนี้ยมันเหมือนกับคาวากิที่บวกกับเบริออน ulti นะครับไม่มีอมตะใช่ปะไม่มีตายเกิดด้วยนะครับผม และลบ cooldown skill ได้ คือ ulti เป็นตัวแก้ขัดเวลาคุณเจอ skill ที่มันเพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครนะครับผม ส่วน Limit Break เนี่ยทำหน้าที่คล้ายกันกับตัวของคาวากิก็คือเป็น Evasion Rate Heal Plus ในการเล่นบวกสามนะครับผม นั่นแหละประมาณนั้น ก็โอ้จะเรียกว่ามินาโตะตัวนี้ค่อนข้างจะเกือบครบเครื่องนะครับผม ก็ต้องบอกว่าประมาณว่าไงดี เพราะเกมมันกักพลังจาก skill ตัวละครมั้ง มินาโตะตัวนี้เป็นตัวละครสายสีฟ้านะครับผมและยังเป็นร่างคนอยู่ที่เป็นช่วงก่อนที่อ่าเป็นช่วงตอนที่ไอตัวโอบิโตะมาบุกหมู่บ้านนะครับผมเลยยังไม่ใช่ร่าง reanimation ที่ปล่อยพลังแบบเต็มที่มีพลังจักระมีพลังสัตว์หาง หรือว่ายังไม่ใช่ร่างแบบว่า คุระ Link Mode ไปแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเกมอาจจะกักสเกลพลังไว้นะครับผมไว้รอ re-kit รุ่นใหม่นะครับหรือไม่ก็คือตัวนี้ไม่มี re-kit ละแล้วไปรอปล่อยกับ re-kit ร่างสีแดงที่จะมาในไม่รู้อีกกี่เดือนนะครับผมก็เป็นไปได้ก็ต้องรอติดตามกันว่าตัวของมินาโตะนะครับร่างสีแดงจะทำสเกลมาได้สูงกว่าตัวนี้ไหมเพราะตัวนี้สเกลมันสูงนะต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ย skill ของตัวละครตัวนี้สเกลมันสูงมากนะครับในการบุกบ้านเนี่ยถือว่าดีขาดแค่อย่างเดียวคือ ulti ไม่มีอมตะถ้า ulti มีอมตะหรือหลบหลีกเทพให้กับตัวของมินาโตะได้นะครับตัวของตัวนี้ก็คือจะอยู่ในระดับเดียวกับพวกคาวากิเลยประมาณนั้นแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีนะครับผมนี่ก็คือตัวของทั้งหมดของตัวมินาโตะนะครับผมโดยรวมผมให้ระดับ เอส เอส นะครับผมยังไม่ถึงกับ สาม เอส นะเพราะว่าขาดเรื่องอมตะกับ ulti ที่ไม่มีหลบหลีกไปแต่ว่าตัวของ ulti มันเอาไว้แก้ทางพวกตัวของ skill ที่มันเพิ่ม cooldown ได้ดีครับเพราะมันลบ cooldown หายได้แต่อาจจะเสียตรงที่ ulti อาจจะต้องเวลสิบห้าแล้วก็ limit break บวกสามถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นนะครับผมจริงๆเนาะมันจะค่อนข้างต่างกับโตะที่เวลแปดก็เล่นได้อะไรอย่างนี้นะครับผมคือเดี๋ยวนี้มันจะมีตัวละครหลายตัวที่มันจะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะช่วงก่อนที่จะเป็นฉลองห้าปีเนี่ยหลายตัวต้องเวลสิบห้าถึงจะเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้คือตัวละครหลายตัวที่ re-kit มาครับ ulti เวลแปดก็เล่นได้แล้วบ้าง ulti เวลสิบนะอย่างน้อยคือขั้นต่ำเวลแปดมันเล่นได้เลยอย่างเช่นโตะร่างใหม่ก็เวลแปดเล่นได้นะครับผมแต่ก็หลายๆตัวนะครับมันก็ต้องบังคับว่าสิบห้าแล้วก็ limit break บวกสามมันถึงจะสมบูรณ์ก็เป็นการบังคับกินเงินในกระเป๋าคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นมินาโตะตัวนี้บุกบ้านให้เทพนะครับก็ limit break บวกสามกับ ulti เวลสิบห้าก็ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นได้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวบุกบ้านที่สนุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่นะครับก็ถ้าเกิดไม่ได้อวยนะครับหรือว่าคิดว่าร่างนี้เอาเก็บ skill ครบพอนะครับไม่ได้กะจะมาเล่นเป็นตัวปั้น ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็คือปล่อยผ่านได้ไปสุ่มคุชินะดีกว่าเพราะคุชินะเป็นตัวละครแบก ไอ ดี ได้เหมือนกับซากุระคุณแม่นะครับผมทั้งเป็นตัวบุกได้กันได้นะครับผมเราดูในรีวิวแล้วกันโอเคประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ไปหวังว่าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย สวัสดีครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย